สวัสดีจ้าเพื่อนๆ นี่ก็คือผลผลิตนะคะ ที่ตุ๊กเก็บมาจากในสวน เพราะว่าตอนนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็นี่เลย เดี๋ยวตุ๊กจะเอามาทำมาดองนะคะ มาดองน้ำส้ม ตุ๊กจะเอามาดองน้ำส้มนะคะ มีแต่แบบเนี่ยมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลย เนื้อในนะคะ แน่น แน่นมาก แน่นมากๆเลย ตุ๊กจะเอามาดองน้ำส้ม น้ำส้มตุ๊กก็ได้ซื้อมาแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วน้ำส้มตุ๊กก็ผลิตเองได้นะ ผลิตกับน้ำ ผลิตกับน้ำแอปเปิ้ล น้ำส้มจะผลิตกับน้ำแอปเปิ้ลนะคะ จะหวานหอม เป็นน้ำส้มที่เราเอามาดองนะคะ นี่ก็คือผลผลิตแหละ ที่เก็บมาเพราะว่ามันหนาวแล้วเนาะ แล้วตุ๊กก็จะเอามารวมๆกันไว้ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำกันเนาะ นี่ก็เป็นผลผลิตนะคะ ผลผลิตจากในสวนเนาะ ก็จะเก็บไว้อย่างนี้กินหน้าหนาว สีแดงก็มีนะคะ นี่สีแดง สีเขียวมีหมด อันนี้ก็เอาไว้บนโต๊ะอาหาร ลูกที่มันไม่สวยเนาะ เราก็เก็บไว้บนโต๊ะอาหารเอาไว้ทานเนาะ เอาไว้ทานกับพริกเกลือหรือว่าตำนะคะ นี่นะคะ ผลผลิตจากตุ๊กโปรตุเกสก็จะได้เยอะ แล้วตอนนี้ตุ๊กก็กำลังจะทำแยมนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะให้ดูว่าแยมของตุ๊กมันจะไปถึงไหนแล้วเนาะ โอเคนะคะ แยมของตุ๊ก ตุ๊กก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่คือใส่น้ำตาลเอาไว้แล้วนะคะ ใส่น้ำตาลเอาไว้ มันเหมือนจะล้นหม้อใช่ไหมคะ ล้นหม้อล้นอะไรไปหมดเลย แต่ไม่เป็นอะไรค่ะ เดี๋ยวเขาถูกน้ำตาลเขาก็จะยุบ จะยุบหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลาผลิตแยมทำแยม เดี๋ยวตุ๊กจะทำให้ดูนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้น ปอกผลไม้แล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็เอามาใส่ในหม้อ หม้อที่จะเอามาทำนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเยอะเกินไปหรือว่าล้นนะคะ ไม่ใช่นะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะยุบค่ะ กับน้ำตาลนะ เขาจะยุบลงไป แล้วตุ๊กก็จะเอามาใส่อบเชย ใส่อบเชยให้เขาหอมนะคะ นี่ก็คือผลงานที่นั่งทำเมื่อเช้านี้เนาะ ก็ได้เท่านี้แล้วนะคะ คนทำงานเนาะเพื่อนๆเนาะ อย่างนี้แหละ แรงบันดาลใจสำหรับทุกคนที่มีแอปเปิลเยอะนะคะ ถ้าไม่อยากจะทิ้งหรืออะไรก็เอามาทำแบบตุ๊กได้นะ ทำแยมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ลูกมานี่ ซิปปี้ อันนี้ก็เหมือนนะเหมือนมะกอกนะคะมะกอกที่ ไปเก็บมาปีที่แล้วก็เอามาดองไว้นะคะ ดองน้ำเฉยๆน้ำเปล่า ดองไว้หลายๆน้ำแล้วเราก็จะเอาไว้ทานได้นะคะ ลูกมะกอกนะคะ อร่อยมาก แล้วอันนี้ก็คือ <coughs> น้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชูเนาะ บ้านเราตุ๊กเขาไม่รู้ว่าเขาจะเรียกน้ำส้มสายชูชื่ออะไรเนาะแต่ของตุ๊กก็คือนี่แหละน้ำส้มสายชู จะเอามาดอง จะเอามาดองพริกนะคะโอ้ยตัดยาก จะเอามาดองพริกนะคะ พริกพวกนี้นะคะ ถ้าจะเอาไว้กินนานๆต้องดอง หรือว่าต้องใส่ช่องฟิตเอาไว้นะคะ ใส่ช่องฟิต ตุ๊กก็จะมีนี่มา เดี๋ยวตุ๊กจะให้ดู ว่า จะดองยังไง เดี๋ยวเวลาดองตุ๊กจะทำให้ดูนะคะ นี่นะคะ ก็คือน้ำส้มสายชูนะคะ จากโปรตุเกสเนาะน้ำส้มสายชูองุ่นนะคะ น้ำส้มสายชูองุ่นนะคะ ก็ตุ๊กจะเอามาดอง เดี๋ยวต้องทำความสะอาดแล้วก็ตัดพริกแล้วก็เอามาดองนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เหลืออันนี้นะคะที่เหลือจากแยมนะคะ ตุ๊กก็จะเอามาปอกเปลือกดีๆ แล้วก็เอามาทำ ผลไม้ดองนิดนึงนะ เอามาทำแค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าไม่มีคนกินเนาะก็จะกินแต่ตุ๊กคนเดียวเนาะเพราะว่าเราอยู่กันน้อยน้อยน้อย นี่นะคะ ก็คือผลผลิตจากสวนนะคะ ก็ความภูมิใจเนาะความภูมิใจของตุ๊กโปรตุเกสนะคะ ก็ได้มาบ้างไม่ได้มาบ้างอันไหน ผลผลิตดีเราก็เก็บเอาไว้กินตอนปีหน้าอันไหนผลผลิตยังไม่ดีเราก็ ทำใหม่ให้มันดี โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ชมคลิป